ก็ถ้าคุณทำธุรกิจอยู่นะฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะพยายามอย่าโลกสวยมาก โลกสวยคืออะไร บางคนอาจจะคิดแบบ ถ้าเราไม่ไปทำร้ายใคร ก็จะไม่มีใครมาทำร้ายเรา นะอันนี้อาจจะไม่ใช่แค่ธุรกิจก็ได้ อาจจะเป็นทุกเรื่องก็ได้ คือ คิดแบบนั้นนะมันดีมองโลกในแง่ดีเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงเขาอาจจะเห็นคุณเป็นคู่แข่ง เขาอาจจะหาทางมาทำร้ายคุณ เขาอาจจะหาทางสกัดขาคุณอะเพื่อให้คุณทำธุรกิจต่อไม่ได้ หรือแข่งกับเขาไม่ได้นะอันนี้ไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจในการทำงานก็เช่นกันใช่ไหม บางคนบอกเป็นพนักงานประจำก็โดนเหมือนกันหมอมีฮะ มันมีไอ้คนแบบนั้นอยู่ฮะหรือบางคนแบบคุณไม่ได้ก๊อปใคร คุณหานวัตกรรมของคุณเองใช่ไหมคนบางคนไม่ได้สนที่จะคิดนวัตกรรมเอง คนบางคนลอกก๊อปมีไหมฮะ คิดว่ามีไหม ไม่ใช่แค่ในไทยฮะ อเมริกาก็มีฮะ จีนก็มีฮะ ต่างประเทศมีอยู่แล้วฮะ เรื่องการก๊อปการเลียนแบบการ อะไรล่ะขโมยผลงานอะไรแบบนี้ มันมี เพราะงั้นไม่ต้องโลกสวยฮะ ถ้าจะทำธุรกิจอย่าลาเวนเดอร์มากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวธุรกิจคุณมันตายเอานะ โดนก๊อปไปแบบนี้ซวยนะ Advanced Knowledge บางอย่าง ปล่อยให้ก๊อปไม่ได้ฮะ การมี Advanced Knowledge กับการทำธุรกิจมันต้องไปด้วยกัน และต้องระวังการโดน Copy เสมอ อันนี้บอกไว้สำหรับใครที่อาจจะอยากสร้างกิจการของตัวเองเนาะ คุณปิดบัง Advanced Knowledge ตัวเองดีๆฮะ อันตรายมากนะ มีสิทธิ์แบบเสียธุรกิจนั้นไปได้เลยนะ